เกินครึ่งแล้วนะขนาด3 ทุ่มอยู่เลย3 ทุ่มกว่าอยู่เลย อุ้ย หล่อครับโอ้ยไม่อ่อนก็ชมแต่ลูกชายสวัสดีครับน่ารักน่ารักมาก สวัสดีครับพี่นราคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันครับมวนวันนี้สดใส น่ารักหล่อบักคักหล่อมากน่ารักขอบคุณครับ หล่อจังเลย สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณพี่แพมครับชุดน้ำเงินหล่อมาก ไม่ร้อนครับวันนี้อากาศดีนะ สวัสดีครับโอ้ที่นอนพร้อม ที่นอนพร้อมเลยวันนี้ พรุ่งนี้ไปถ่ายรูปด้วยครับผม <laughs> ก็รอคือไม่อ่อนว่าล่ะครับ จังได้หู ว่า อายโง่มา ตั้งนาน คิดถึงพี่ท็อปนะครับครับ
จ้า
อ่ะ
เดี๋ยวบอกผิดอีกเด้อ
ทำไมอ่ะ
ลาดกระบอก
ลาดกระบัง หนูเข้าห้องผ่าตัดก่อนนะเอาเป็นไรครับผม เอาหายไวๆนะปลอดภัยนะครับ รออีกแล้วฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่พระเอกเลย อยู่แต่หน้าเวทีไงครับจะได้ถ่ายไงอ่ะ
ได้ว่าใช้เงินลอยอยู่ตลาด
พี่เทนกำลังรีดชุดอยู่ครับ พี่เทนกำลังรีดชุดอยู่นะครับ ไม่รู้จะคุยกับน้องท็อปนอกจาก
2-3 วัน
คุณอา
คุณท็อปกับน้องอยู่ใส่ท็อปมือนี่
ฮะ อะไรนะพี่
พ่อกับน้องอยู่ใส่
นี่ไงใกล้ๆงานนี่ในเมืองนี่เลย
นี่
อยู่ข้างตลาดเลย
ต้องอื่นแล้วว่าโรงงานมันหลายแถวนี้เนาะ
พ่อรีดชุดให้ลูก
ผู้ใดว่า
<laughs> คนคอมเมนต์แหม
ผู้ใดว่าพ่อ
พ่อรีดชุด
บอกจ้า
ครับเป็นพ่อที่ดีมากเลยนะครับ
อุ้ย
ขอบคุณน้องกวางจากฉะเชิงเทรา
แม่ยิ่งแหม
พี่เทนเป็นพ่อที่ดีมากเหรอสวัสดีครับน้องแซมมี่
นะครับขอบคุณแรงใจจากพี่จากน้อง ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับวันนี้ที่มาเป็นกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทีมงานของ
นะไม่ออนยืนหนึ่งเสมอใช้คำว่าหล่อเดือเปลืองมากอยู่หน้าเวทีจริงๆอยากเป็นหมอลำต้องทำยังไง
BB Production นะครับวันนี้นะครับพี่ออกพร้อมกับทีมงานนะครับไปเกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้ง ได้กลับมาหาพี่หาน้องกับสถานที่ดี
อันดับแรกนะครับ ต้องมาสมัครครับผม
นะครับในเขตนิคมอุตสาหกรรมนะพี่น้องเนาะนะครับการทำการใจรับความรักความเมตตาจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับวันนี้ปลอดฝนไม่มีอุปสรรคแน่นอนนะครับพี่น้องคงยังมวลเซินกันเต็มที่นะครับหวังใจว่าสิเป็นขั้นสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
พอมาสมัครเสร็จปุ๊บเป็นหมอลำใช่ไหมต้องร้องหมอลำให้ได้นะครับสองคือ จะต้องแบบ ลองหัดร้องเพลงเยอะๆครับ มือนี้มูหลายใช่ครับวันนี้เพื่อนเยอะเลย สวัสดีครับสวัสดีน้องตุ๊บตับครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยความรักความแพงแรงใจจากพี่จากน้องพันทุกๆกำลังแรงใจจากพี่น้องครับที่ได้สละเวลามาเป็นกำลังแรงใจถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลกันแล้ว
วันนี้ลำเรื่องอะไรเดี๋ยวรอพ่อเอกแจ้งในกลุ่มนะครับ
22 มิถุนายนนะครับก็เป็นมือปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์นะครับสำหรับเขตปราจีนบุรีนะครับกับคง
สวัสดีพระเอกสวัสดีนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องสำหรับโซนนี้นะครับที่มีโอกาสทำการแสดงรับใส่พี่น้องสำหรับฤดูกาลปีนี้นะครับขอบคุณหลายๆกันทุกแรงใจจากพี่จากน้องในสำหรับคำขึ้นวันนี้นะครับฝากไว้จากกลุ่มบริษัทที่การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับกับยาสีฟันดาลี่สูตร
แม่ยิงเอาแม่ยิงใครแม่ แม่ติดตามแต่ชิงช้าสวรรค์ในท็อปโอ้ขอบคุณมากครับแม่ แม่ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าชื่อ TikTok แม่ใช่ว่าวงเล็บว่าใหม่แสดงว่าแม่ต้องชื่อแม่ใหม่
double action ปากหอมสดที่ทันที
เอาเฟิร์นนั่งอยู่นี่แล้ว
พร้อมกับดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาฟันขาวสะอาดสดใสแบบธรรมชาติพร้อมกับทางด้านของซีซีครีมจากแม่โจวิไบรท์เสน่ห์ผิวใสในพริบัตาเครื่องดื่มM150สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10
ใครคอมเมนต์เนี่ยเฟิร์นไหนนี่ หน้าฮาน จ้าโอเคคร บ
บาท
นานถึง
M150 ไม่มีขีดชีวิต M100 ครับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยมานานกว่า
แม่ออนวาปีบอกว่านานถึง 17 18 แถวนะ แม่คิดฮอดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
45 ปีผลิตภัณฑ์ยาดีคอลเจนเม็ดยา3 ชั้นเป็นไข้
ไม่มีสัญญาณตอบรับมันบ่ได้เจอเธอดิ
คุณแม่พี่เทนนี่
ไม่สบายคิดถึงดีคอลเจนพร้อมกับผลิตภัณฑ์วิกซองพิงและวิกซองโกลน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายแห้งของดีของน้องฝากไว้นะพร้อมกับปุ๋ยไทยสูตรตราหัวคันไทยที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานและกลุ่มด้านเล็กจาก
ชอบพระเอกใส่ชุดน้ำตาล พ่อลุงเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ เอาพี่เทนเขาเรียกพี่ว่าเป็นพ่อลุงอีกแล้วอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อามกำลังทักมาเมื่อกี้พอดี
ดรกังนำผิวขาวกระจ่างใส
ไปไหนอาบ
อะไร
เนียนธรรมชาติจากกลุ่มบริษัทที่
ไปไหน เอามึงขับรถไปเหรอ
สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ฤดูกาลปีนี้ครับความสุขความบันเทิงช่วงนี้คอนเสิร์ต
อ๋อเดินไปเออ
60 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆเชิญนะครับ
สวัสดีครับ 17 ปราบแค่บ่ลูก แม่ไปสารคามบ่อยมากเลยอาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องลำก็ได้นะเดี๋ยว รอดูประกาศอีกรอบนึงนะครับ
หมอลำยังโดดเด่น
ฝากความคิดฮอดลูกเฟิร์สด้วยครับ
และยังเป็นมรดกพี่น้องชาวอีสาน
คิดถึ งสวัสดีครับสวัสดีคุณแหวนนะครับ
ที่ร่วมกันสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย มอบเป็นความสุขให้แฟนๆทั่วถิ่นไทย ขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆการต้อนรับระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชน
พี่เทนรีดชุดอยู่ครับ ไม่ตกครับตอนนี้นั่งอยู่กลางแจ้งเลยนี่
ณโอกาสบัดนี้
ฝนไม่ตกครับ
เชิญครับ
ไอไลท์กับหลานโสหน่อยหลานโสอยู่บ้านแล้วครับค่ะตา อ๋อครับผมปลอดภัยหายไวนะคิดถึงพี่ท็อปคิดถึงน่ารักกับพี่เทนมาครับผม พระเอกน่ารักรอนาหารแล้วโอเค เพิ่งเจอเมื่อเช้านี้เลยเหรอเอ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้อยครับ คือเดี๋ยวมาฟังพี่ครับ ทำไมอ้อมมาฝั่งนั้นนะพี่ ขอบคุณครับ น่าบอกให้
มาจากลพบุรี
ก็ได้เลยถ่ายเลย
อยู่บ้านรักนั่นแหละ อ๋อที่ว่ากลับบ้านก่อนใช่ไหม
วันนั้นพี่เขาไปหาแล้ว
ที่ตอนไปลพบุรีที่ว่ากลับบ้านก่อนอ่ะ
ไปหา
ใช่ไหมบอกว่าให้กลับมาก่อน
เอ้าเฟิร์นไม่เจอเหรอ
พี่เขาบอกว่าเจอนี่แล้วที่จำไม่ได้
ใช่เจอนะวันนั้นพี่ก็ไปหาผมพี่เจอเฟิร์นไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ ไปหาที่นู่น
ที่ว่าวันนั้นอ่ะวันที่มีเพื่อนเพื่อนพยาบาลไปอ่ะวันเดียวกัน
อะไรมีปัดข้างด้วย วันนั้นไม่ได้
อย่าง นะ
หากินแกงก็ไหวกันว่า ศูนย์ว่ะ
พี่ๆเอากับข้าวมาฝากเยอะเลยวันนี้ สวัสดีครับ เอ้าสลับเหรอครับพี่ต้อย
เอาไป
ครับ พี่ยืนตรงนี้เลย
เอาออกมาคุณนายก็จะถ่ายรูป
โอ้ยสวย เดี๋ยวเจอติดพี่ต่อย
รอพี่ต้อยแป๊บนึง
ด่าคุณนะด่าคุณ
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ครับ
แจ้ง
เป็นไงกับหลานสาวเป็นไงได้ถ่ายกันเป็นไงหล่อไหม
ครับ เอาเฟิร์นถ่ายรูป
หล่อมาก
ครับ
ขอถ่ายด้วย
อันนั้นคือกับเขาวมาสู้กันกินบ่นั่น แม่อันนั้นคือห่อข้าวมาให้กันกินใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
กลัวไม่ได้กิน
โอ้น่ารักจังเลยดูดิ
แม่รอแกงหน่อไม้ถุงเนี้ย
อันนี้เพื่อนห่อเพื่อนเอามาฝากผมแล้วผมเพื่อนก็ห่อมากินน้ำกันเองพร้อมทั้งนา
ไม่ได้แม่ทำมาฝากแต่นารานะฝากทำมาฝาก
เอามาฝากเพื่อนฝูงด้วยใช่ไหม่
ใช น่ารักมาก
เพราะว่าก็สิแจ้งมันก็สิหิวเข่าวด้วยเนาะมันก็เลยห่อข้าวมากินกัน
โอ้
มันตกเบิดมือเนาะมื้อนี้ครับ
ความพยายามขนาดไหน
วันนี้ตกทั้งวันเลย
ตกบ้านเลย ไหน ตกแรงมาก เองไหมส่งเข้าบ้านเลย พี่เอาส่งเข้าบ้านให้ป้าด้วย
แม่นอนดูอยู่บ้านเมื่อคืนครับ พี่พี่แม่น่ารักจริงครับ เพื่อนทำกับข้าวมาฝากแบบมาฝากผมแล้วก็ทำมาฝากกันเองอ่ะ
จ้าใช่จ้า
หุงข้าวมากินน้ำกันอยืนเที่ยวนี่
แกงเราเท่าไหร่ งาน
เดี๋ยวเผื่อพี่เทนใจดีแบบไลฟ์สดยาวจนถึงร้องเพลง
แต่จากบ้านจากลพบุรีไปก็60 โลนะ 70 โลนะ
นั่งเบียดกันเอานะวันนี้
กับน้องไปวันนั้น
สาดกระผืนน้อยๆเบิ้ง พี่เทนไม่มีเสื่ออีกใช่ไหมครับ ตามความจริงเราปูสาดได้อีกผืนหนึ่งนะนี่ ตามความจริงอะถ้ามีสาดนะปูทั้งนา
มีของพี่เทนไม่มีหรอ
มากับหลานสาว
บ้านนั่นแหละนะฮะทุกคนเนาะ
เสื้อหมดหรือยัง
พี่คนหนึ่ง
เสื้อหมดยัง
อามทักมาบอก
แต่หลายคนก็ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับแต่ก็มารู้จักกันอยู่ที่นี่แบบ
สาดหมดยัง มีอีกบ่
มาเจอกันที่นี่ก็มาทำความรู้จักกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ตัวข้างในแม่พายางแม่
ฮะ
จริงแล้วมาครั้งแรกก็แต่ไม่กล้าหรอก แต่เรามาเราก็ต้องแบบว่า
โอ้ยชาร์จแน่นอน เอาจะจับได้ไหม
เวลาน้องทัก
อยู่ตรงไหนอะ
กลัวนะ
อยู่บนเวที
ชอบบ้านนี้ทั้งบ้านรักทั้งบ้าน TPP อบอุ่นครับผมทุกบ้านแฟนคลับที่บ้านน่ารักมาก
อ๋อ หนึ่งสอง มันค่ะ
นี่แหละ นี่แหละ
ไปรู้จักอยู่นำเต้นพระเอกใช่ครับ
เซียวกับข้าวหนีกันอ่ะ
หลายๆคนไม่ได้อยู่ในบ้านฮักครับแต่ว่าก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามผมแล้วก็มาหาผมก็มารู้จัก
อยู่บนเวที
พี่ๆแม่ๆในบ้านผมอยู่หน้างานนี่แหละ
ที่หนูว่าได้ถ่าย
เห็นแล้วอบอุ่นขอบคุณนะคะ ยืนยันอีกเสียงว่าน่ารักน่ารัก ขอบคุณครับ มีแต่คนบอกว่ารอ มีแต่คนบอกว่ารอภาพสวยๆจากพี่เฟิร์นอ่ะ
โอ้ยเอายิ้มหน่อยจ้ะ
ตอนนี้เลยเหรอ พี่เทนทำเสื้อมาแจกแฟนคลับนะใช่ไหม จะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าเคยมาหาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือยังไง
ไปถามพี่เด่น
ฮะพี่เทนนี่
อะไร
เสื้อที่พี่เทนจะแจกคือแจก มาแล้วเสื้อที่พี่เทนจะแจกคือแจกแฟนคลับที่เคยมาหาพี่อย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือยังไง
ก็แจกนี่แหละแม่ที่ว่ามาหาเรานี่แหละ
มีลายเซ็นผมด้วยนะครับจะบอกให้เสื้อเนี้ย จะเป็นลายเซ็นที่ไม่เหมือนใครจะเป็นลายเซ็นที่ถ้าเกิดอยากได้ต้องแบบได้จากพี่เทนเท่านั้น
เข้ามาไว้จ้ะใช้แนวฝากใช้แนวตอดปล่อยไปแล้ว แม่น้องครับให้แม่บุ้มครับ
ปาด
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
พี่เทน
แป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อันนี้ได้ไหม
อ่ะ โอ้โทษครับพี่เทนนะรับแม่หน่อย
จะหาให้
โอ้ทุเรียน ทุเรียนแม่ทุเรียน
เท่ากัน
<laughs> โทรศัพท์หล่นรอบที่100
ไหนแกมาให้
ตอนนี้เต็นท์พี่เทนเหมือนจะไม่ใช่เต็นท์พี่เทนแล้วนะ เต็นท์พี่เทนก็จะกลายเป็นเต็นท์แบบ พวกพี่ๆแม่ๆหมดแล้ว เสียงไม่เพราะเป็นหมอลำได้ไหมเอาจริงๆทุกคน เราสามารถเป็นหมอลำได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ให้คนมาพูดว่าแบบ บ่แม่นเสียงหมอลำบ่แม่นเสียงหมอลำแท้ ทุกวันนี้นะครับจะบอกให้ไม่มีคำว่าเป็นหมอลำแท้หรือหมอลำปลอมใดทั้งสิ้น เสียงแบบไหนเราก็สามารถลำเป็นหมอลำได้ ในแบบของเราเองครับ บ่ได้อันนี้บ่ได้เว้าให้ฮอดเจ้าของเดะเพราะผมหนึ่งก็เป็นคนที่รำไม่เก่ง เป็นคนที่แบบบ่ได้ มีเสียงหรือพรสวรรค์ด้านการรำ100%แต่ว่าเราก็สามารถ ทำให้แฟนคลับ รักและชอบในการเป็นหมอลำในแบบของเราได้ เพราะฉะนั้น บ่ต้องคำนึงว่าสิเก่งหรือบ่เก่งเรามาหาประสบการณ์เอาทางหน้าครับ
ไปแจ้งเอาได้ไปโหลดแล้วก็ไปแจ้งเอา ปั๊บถ่ายไม่สลาดโคตรปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ่ายยังไงน้องก็ไม่หล่อ
ที่บ้านพี่ท็อปพูดโคราชหรืออีสานบ้านพี่พูดภาษาเฉพาะนะครับภาษาบ้านพี่เอง <chuckles>
ย้อนยังจะสลัดโคตรไปปั๊บ ปั๊บ จะลงขึ้นมาได้
ดอกไม้ทัดหูน่ารัก สวัสดีพี่นิดนะครับ สวัสดีแม่ล่าจากเมืองเลยด้วยครับ จะไปกับแสงสี ชอบน้องท็อปแบบนี้น่ารักที่สุดแล้วขอบคุณนะครับ พระเอกรำเก่ง <chuckles> ขอบคุณครับ
ถ่ายไปรอดราคาถ่ายไปรอดงามกันงาม จ้า
เอาจริง เอาจริงนะผมขอรีวิวหน่อย ปกติแฟนคลับแบบเขามาหาศิลปินเขาต้องแบบอยากพูดคุยกับศิลปินใช่ไหมอันนี้ไม่เลยครับแฟนคลับมาหาผมแต่มาคุยกันเองนี่ก็ <chuckles> บ่มีผู้ใดบอกนะผมคือมานั่งคุยกันเอง นะเห็นไหมเพื่อนไม่ได้คุยกับผมเลยนะ <chuckles> ช่วยด้วย เขาคุยกันเอง <chuckles> ลำมวนทุกก่อนโอ้ยขอบคุณแม่ออนครับ เอางั้นเชิญคุยกันตามสบายเลยนะครับ เชิญ <chuckles>
พอไม่ได้แค่มันนี่พี่
เดี๋ยวผมคุยกับทางบ้านในไลฟ์สดพี่เทียนเองครับ
แค่ได้มาท่านนะ แล้วใส่อันนี้ก่อน แล้วพระเอกไปถึงมาท่าน
นี่แหละก็คุยในไลฟ์ไง ตาตา อย่าไปหาคือเพิ่นเด้ เอามาหลังเวทีครับ มาทำความรู้จักพี่ๆแม่ๆด้านหน้าเต็นท์เรา รอนาราที่กทม เอาจริงใครที่แบบว่าไม่กล้ามาหาผมอ่ะ คุณเข้ามาเลยหลังเวทีต่อให้ไม่เจอแม่ๆพี่ๆกลุ่มนี้คุณก็จะเจอกลุ่มอื่นอยู่ดีเพราะแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็จะมีแม่ๆพี่ๆที่เขาอยู่ในบ้านหรือเขาเป็นแฟนคลับอ่ะที่เขาเคยมาหาเขาก็จะมาหาแล้วก็มานั่งเล่นอยู่หน้าเต็นท์แบบนี้แหละคุณเข้ามาเลยมาทำความรู้จักเอาข้างหน้า ถ้าไปอีกขอไปนั่งหลังเวทีแบบนี้เอ้าเชิญครับ พระเอกรำทุกวันเสียงไม่แหบเลยก็อาจจะมีแบบเสียงแห้งเสียงอะไรบ้างครับเล็กน้อย แม่ฟังทุกวัน
เฮ้ยน้องเพลงน่ารัก
ทำไมไม่กล้าเข้ามากลัวอะไรอ่ะ พี่เทนรอ
จบโชว์ก่อนนะจะไปซื้อให้ จบโชว์ก่อนจะไปซื้อให้3 กิโลนึง จบโชว์นี่ก่อนจะค่อยพาลูกไปซื้อ
นานเลยจะมาเจอกันสักที
หนึ่ง โอ้สวยละ
แข่งกันสวย น้องเทน สวยอะ สวย ดูในทีวี สวย ประมาณไอ สวยน้องเทนสวยไหม สวยไหม โอ้น้องเทนพี่เจี๊ยบหน้าบอลลูน อายจัง
เจอตัวจริงแล้วเขินความหล่ออ๋อ
เบื้องหน้าพี่เจี๊ยบเนี่ย
หน้าพี่เจนเล็กนิดเดียวเอง
หาพี่นาแทนน้อยก็พี่เจี๊ยบอีกวัน
รีวิวการเจอพี่ท็อป ทำตัวไม่ถูกสั่นไปหมด มันเป็นยังไงอ่ะ
วันนี้แบบสไตล์แบบสบายสบายวันเนี้ย พบป่า ฟ้าป่า
เอาไลฟ์แล้วก่อนในโทรศัพท์ก็ไม่รู้ผู้ใด ลงไลฟ์อยู่กับเขาด่า
ทุกคนสามารถส่งของขวัญให้พี่เทนได้นะครับ
เอาแค่นี้
น่าสนุก
แค่นี้
กับเบิร์ตตะมวนเหรอครับ เบิ้งหมอลำบ่มวนก็ต้องไปหาหมอเด้ <laughs> หัวใจจะวายหล่อโพดขอบคุณนะครับตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอ วันนี้ซอดแจ้งครับ น่าจะซอดแจ้งเลย เอาขนมไปฝากเชิญครับ เชิญ หล่อตลอดเวลา โอ้ย ไม่อ่อน ชมผมเกินไปแล้ว เขินอายใจตุ๊บๆอยู่ แม่แม่โดนลูกแกงแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านอย่าน้อยใจผมนะผมคอมเมนต์ไหนไม่ได้พูดออกอะไรสดอย่าน้อยใจนะครับผมอ่านนะ
เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนนะแบต
ป่วยทางใจ ขอบคุณครับ โอเค สามารถส่งของขวัญให้ได้นะครับ ส่งให้พี่เทนก็เท่ากับส่งให้ผมนะครับ ส่งให้พี่เทนก็เท่ากับส่งให้ผม เวลาที่ผมออกไลฟ์สดพี่เทนก็เหมือนผมไลฟ์สดเอง ทุกคนอยากส่งของขวัญอะไรให้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถส่งให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณเฟิร์นครับนั่งอยู่ตรงนี้ก็ส่งของขวัญให้ได้ครับ
ส่งเป็นตัวอย่างไงคนอื่นจะได้ส่งตาม
เป็นไข้เป็นหวัดไปหาหมอลำกัน <laughs> โอ้โหยังไม่ออนหายแน่นอนครับ เป็นไข้นี่คือเต้นหน้าห้านหน้ารั้วแดงจนถึงซอดแจ้งเลย แต่วันนี้แม่มอนกับ แม่ตุ้มจะฉายแสงหน้าเวที
เป็นผู้เดียวจังสิสายได้บ่
แม่อย่าหิ้วกับข้าวกลับไปอีกนะ
อะไร
อย่าหิ้วกับข้าวกลับไปอีกนะ
ว่านู่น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  ว่า
เขาไป เขาไป เขาไปหัวจะคว้าไปใส่เนาะมันจะไปเจอรถ
เมืองเลยคิดถึงคนหล่อไม่ไหวแล้ว สวัสดีพี่แอนนะครับ ไม่ได้ไปเมืองเลยเลยเนาะ
อะไรไอ้แพ้วกะคักทั้ง TikTok ทั้งคลิปเลี้ยวโอ้ย
ปากอัน
คักลงแน่
ปากพัดไปขึ้นไอ้เหมียวแน่นี่ ให้จะได้กระสู
ไปแซ่ไปว่า
วันนั้นน่ะ ไปถึงมีปลาทอดพี่ต้อยตัวเดียวอันต้อนเลย กับเขาวเนี่ยอื่นเสียไปเลยไม่ตุ้มเอากลับบ้านน้ำ
โอ้ยอันนั้นก็มีแต่อีหยังกว่า ไม่น้อง นั่นอีหยังวะ
ก็ไปน้ำกันนะก็ได้ไปน้ำกันเพื่อสองคนนั่นล่ะ
ทำไมไปด้วยกันไม่ห้ามกันเลยอะครับ
ถ้าไปไหมนั่นแม่ แต่ว่าเป็นคนบ่เมาสิรู้จัก
ไม่ถามไอ้เฟิร์นแล้วเฟิร์นรถจอดอยู่สายอยู่ข้างหลัง
ลูกที่น้ำก้นยายยุ่งแล้ว
ไอ้เฟิร์นบอกรถจอดอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าจอดรถจอดอยู่ข้างหลัง หนีจากแม่งานเดียว
รถหนูเนาะรถหนูกันจอดรถข้างหลังอีก
หนีจากแม่งานเดียวนี่
ผมก็ว่ารถผม โอ้ขอบคุณพี่นวลครับ ส่งของขวัญให้นะครับ ส่งมาเลยครับ ส่งมาให้พี่เทนเลย
อยากให้หน่อย
ถือว่าเป็นการหนึ่งแรงสนับสนุนที่พี่เทนช่วย support พี่เทนนะครับ เพราะว่าพี่เทนก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นช่องทางในการติดตามผมนะ เพราะว่าท็อปก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์สดบ่อยนะครับ ขอบคุณพี่หมีน้อยครับ
กินแล้วว่าหัน
ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่เทนไปอีกหนึ่งแรงนะครับ ในการแบบว่าช่วยไลฟ์สด ให้ทุกคนได้พูดคุยได้ติดตามผมนะครับ
เออพี่เนี่ย
น่ารักที่สุดเลย
กินไปแล้วว่าหัวครับนั่นเขาไม่อยากรับตามมันก็แสบตัว
กลับจากสารคามเกมเรียบร้อย โอ้สอดแจ้งเลยเนาะ
แม่เขาก็พระเอกว่า
เต้นหลาย เอาถามได้ครับ ถามได้หลังเวทีเจอเต้นใครก็สามารถแวะถามได้เลย
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้ออย่าว่าก่อนนะ
ล่าสุด หิวข้าวเหรอแม่ แม่ครับหิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอ
เดี๋ยว
ไม่แม่กลัวบูด
โอ้ไม่จริงหรอกแม่หิวข้าวแหละ เริ่มกินข้าวแล้วหนึ่ง
ถ้าไปกลางวันไปเที่ยวได้
กินแล้วรีวิวหน่อยว่าแกงหน่อไม้พี่ต้อยแซ่บไหม คันบ่แซ่บ คันบ่แซ่บกันสิได้อันตำนี้ที่เตือนกับมองนี่เลยเนี่ย
ได้ ใส่ไปซื้อน้ำบ่ ได้ไปซื้อน้ำไปซื้อเบียร์ด้วย โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า เอาจะไปอาบใช่ไหม จับให้แน่ เดี๋ยว
แม่
ไป
แม่ครับเพื่อนถามว่าซุมแม่แม่บ้านน่ารักเป็นตะม่วนเนี่ยม่วนบ่มาอย่าง แล้วมวนเราได้คุยกันไม่ได้คุยกับผมดิประเด็นคือไม่คุยกับผมนะสนุกที่ได้คุยกันเอง
แล้วไป
ปามปาม มีพัดลมมีพัดลม
ไปอาบ
ดูแม่แม่
ไอ้
แม่ของหนูบ่นคิดถึงทุกวันเลย บอกคุณแม่มาหาพี่หน้าเวที
เนี่ยหนาหน่อยไปเลย หนาหน่อยก็พี่เจี๊ยบ
อีกประมาณ2 เพลงนี่แหละ อีก2 เพลงถึงไปหมดแล้ว
เซ็นไปก่อน
สวัสดีพี่ทาครับพี่เจนเปลี่ยนไป พี่ทามาให้ของขวัญพี่เทนเลยวันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนะขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เดือนแล้วขอบคุณพี่หยกด้วยครับ
สัญญากันว่า นั่นน่ะ
เห็นนาราแล้วคิดถึงหมอบีบีคุณหมอบีบี อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้ว
มามา
ขอบคุณครับ ปิดวงเดือนหน้านะครับ ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม ตอนนี้ลูกทีมจากรุณีร้องอยู่ครับ
โอ้ยกินได้เบิดละปกติ
ที่เอาให้ได้ สวัสดีครับ เอา นั่งดูแม่แม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวผมกลับมาพูดคุยต่อ
มานี่
ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
เออ มาค่ะมาพูดกับหนูก่อนนะคะพระเอกครับจะไปแต่งเนื้อแต่ง ตัวแล้วนะคะออกมานะคะ
ถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาแล้วเราก็เต้ย
ขอบคุณค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะคนสวยของแม่ ตกกี่รอบแล้วคะหลายรอบเลย โทรศัพท์ตกอีกแล้ว สวัสดีพี่แหวนแหวนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจนี้จากพี่แหวนนะคะ สวัสดีค่ะเทนนี่น้องเปลี่ยนชุดแล้ว ค่ะน้องไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
จะไปต่อไหม
พี่เทนหน้าเนียนแฮงเด้อขอบคุณค่ะกินข้าวหรือยังคะกินแล้ว สวัสดีพี่หมูหวานค่ะพี่เทนกินข้าวเราบอกจากกินแล้ววันนี้นั่งกับ แม่ๆนะคะคิดถึง สวัสดีพี่หนูแหม่มค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ วันก่อนมาอุบลว่าจะทักพี่เทนอยู่เอาคือประทัก แม่เทนวันที่3เหลือไว้ให้ด้วยนะเสื้อ3หรอ จ้า หน้าใสเลยค่ะหน้าใสเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่นลินนีนะคะสวัสดีค่ะน้องเทน คนเก่งขอบคุณนะคะน้องเทนน่ารักขอบคุณค่ะพี่หมูหวานนะคะ
ต้องเข้ามาแล้วเราก็เตอร์ยาวเลยทีนี้
อยากมีโมเมนต์ ไปนั่งเมาม้อยแบบนี้จังเอามาละวะยินดีค่ะยินดีเสมอค่ะ 16จะได้เจอกันค่ะโอเคค่ะพี่หนูแมม ถ้าสมัครตลกพี่จะรับไหมคะนี่สมัครลองดูค่ะบอกว่าถือพี่เทนดูแลดีหลายหลายขอบคุณค่ะ
ใครผมว่าท่าน
ผ่าตัด
เพลงนึงเพลงนี้เพลงนึงเพลง
แม่นับนิ้วรอไม่ไหวแล้วนะคิดนานจังเลย <laughs> ไม่มีโมเมนต์นั่งเมาส์มอยสิไปคนเดียวก็นั่งเต้นพี่ เทนเลยแมน ต้องมา แบบว่ามาหลายๆคนแหมบันพี่เปิ้ล มากทมจะเอาอาหารไปฝากอีกนะคะน้องเทนขอบคุณพี่รัฐค่ะขอบคุณค่ะ บ่ได้มารอบนั้นบ่ได้เว้ากันเนาะเอาของไปฝากกับเมื่อเลยใหญ่กับเมื่อเลยเมื่อนั้นนอกจากเฮ็ดงานอยู่วันนี้มันเลยไม่มีเวลาเว้ากัน
ไปแล้วประเดี๋ยวเขามาเราได้ไหมเนี่ย ไปถ่ายคลิปถ่าย
อยากได้เสื้อจังเลยพี่เทน
บอกมาเร็วเนี่ยอยากถ่ายรูปน้ำ
อยากได้เสื้อจังเลยพี่เทนหนอค่ะ หนูบอกว่าถือว่าเสียนจังไหนเนี่ยก็รอให้น้องเซ็นก่อนนะคะน้องบอกว่าน้องจะเซ็นให้ทุกตัวเลยเป็นของขวัญสำหรับแบบพี่เทนแบบให้แม่แม่บ้านดาราอย่างสิแม่ค่ะหนูก็เลยว่าเออ เพราะว่าบ้านก็เลยว่าถ้าว่าอยากว่าอยากไล่สูตรว่าอยากว่าได้เสียมาเนี่ยอย่างเสียก็เข้ามาอยากแบบว่า มันยุ่งจงจากันจังสิแม่เออเพราะ